จนมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองเลยลูกทุกอย่างหมดตัวหมดบา
Cho đến khi nó không lấy ngay cả chín cái không lấy, tự nó hết nụ hết nở, hết dính.
น หมด ติดหมดหลุด ไปกันเองเลย
Tự nó.
จนมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองเลยทุกสิ่งทุกอย่า ง
Cho đến khi không lấy cả lấy cả không lấy, tự nó mọi thứ, hết dính hết thoát.
หมดติดหมดหลุด จะได้โดยนิพพานล้างสังสารวัฏละล้วนไป
Thế thì bằng niết bàn rửa luân hồi thuần túy thôi.
จนมันไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่า ง
Cho đến khi nó không cả không cả không không, tự nó mọi thứ.
จะได้หมดตัวค่อยเริ่มหมดตัวค่อยจบ
Thế thì hết cái cố bắt đầu, hết cái cố kết thúc,
หมดตัวค่อยเกิดหมดตัวค่อยดับ
hết cái cố sinh, hết cái cố diệt.
จะได้เนื้อหาตรัสรู้ ล้วน ๆตรัสรู้
Thế thì cốt tủy giác ngộ thuần túy,
ช่วยล้วนๆตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏไป
cốt tủy giác ngộ và thuần túy, giác ngộ và giác ngộ giúp luân hồi,
จบแล้วจบช่วยไป
kết thúc và kết thúc giúp.
ทำไมไม่มันก็ไม่จบ
Nếu không không thì nó không kết thúc.
และถ้าแค่ไม่มันก็จบไม่สวย
Nếu chỉ mỗi không thì kết thúc không đẹp.
แค่มันสวยก็ จบแล้วจบช่วย
Để mà đẹp thì kết thúc và kết thúc giúp.
ดังนั้นจะจบแล้วจบช่วยก็ต้องล้างทั้งไม่ล้างทั้งไม่ไหม้
Thế để mà kết thúc và kết thúc giúp thì cần phải rửa cả không cả không không,
ไหม้มัน ทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้ไปกันเองเลยทุกอย่าง
không cả không cả không không, tự nó mọi thứ.
จนมันไหม้ไปกันเองไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเอ
Cho đến khi nó tự không, không cả không cả không không, tự nó.
ง เรียกว่าทั้งดับและดับล้างพร้อมกันไป
Gọi là cả dập tắt và dập tắt rửa đồng thời,
ทั้งตัดและตัดช่วยพร้อมกันไปเรียกว่าตรัสรู้ช่วย
cả cắt và cắt giúp đồng thời,
ตัดและตัดช่วย
gọi là giác ngộ giúp đồng thời,
จบและจบช่วยพ ร้อมกันไป
cắt và cắt giúp đồng thời.
มหากรุณาจึงจะสมบูรณ์แบบ
Đại từ bi như thế mới viên mãn.
จนมันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปกันเองเลย
Cho đến khi nó không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan, tự nó đồng thời mọi thứ.
ไม่ว่าอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง จนมันไหม้กันไปเองไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเอง
Cho đến khi nó tự không, không cả không cả không không, tự nó.
Tu tập hành vi khổ.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ทุกอย่างอะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจะได้หมดตัวค่อยเริ่มค่อยจบ
Như thế thì hết cái cố bắt đầu cái cố.
กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างว่างล้างกันไปทุก สิ่งทุกอย่าง
Trở thành vắng dấu vết rửa trống không rửa mọi
พร้อมกันไป
đồng thời cùng nhau.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันไม่มีทั้งส่วนตัวมันไม่มีทั้งส่วนรวม
Nếu mà không có giới hạn này, nó không có cả cá nhân mà nó cũng không có cả tập thể.
ส่วน รวม นี่ก็อุปทานหมู่ ส่วนตัวนี่อุปทานเฉพาะตัวเอง
Còn cá nhân nó là phần ảo tưởng dính mắc riêng bản thân.
สิ่งที่ไม่ไม่มีขอบเขต เนี่ยมันไม่มีทั้งส่วนตัวและส่วนรวม
Nếu mà không có giới hạn, nó không phải cả phần cá nhân cả phần tập thể,
มัน คือการว่าง ล้าง ทั้งหมดทั้งส่วนตัวส่วนรวม
mà nó rửa cả cá nhân rửa cả tập thể.
ส่วน รวมนี่ก็เรียกว่าโมหะหมู่ตัณหาหมู่อุปทานหม
Tập thể nó gọi là ảo tưởng dính mắc nhóm, ảo tưởng nhóm, tham ái nhóm.
ู่ ส่วน ตัวนี่ก็เรียกว่าโมหะเฉพาะตัวตัณหาเฉพาะตัว
Từng không lấy cả lấy cả không lấy.
จนมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองเลยลูก
Cho đến khi nó không lấy cả lấy cả không lấy tự nó.
ส่วน ตัวก็ไม่ได้เอาส่วนตัวส่วนรวมก็ไม่ได้เอาส่วนรวม
Cá nhân cũng không lấy cá nhân, tập thể cũng không lấy tập thể.
ไม่ใช่โลกประทานส่วนตัวไม่ใช่โลกประทานส่วนรวม
Không phải là bệnh ảo tưởng dính mắc cá nhân, không phải là bệnh ảo tưởng dính mắc tập thể.
มันจะกลายเป็น ว่างล้าง ดับล้างว่างล้างเรียกว่ามหาสุญญตานิพพานล้าง
Tập
จนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลยลูก
Cho đến khi nó không cả không cả không không tự nó
ไม่ เลือก ทิศไม่เลือกทาง
chọn thời gian không gian.
เพราะมันไม่ใช่การเอาถ้ามันเอามันก็ต้องเลือก
Nó không phải là sự lấy, nếu mà là sự lấy thì cần phải chọn.
มันไม่ใช่การเอาซ้อน
Nó không phải là sự lấy chồng vào.
จนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองนั่นแหละ
Cho đến khi nó không cả không cả không không tự nó.
ไม่มีแง่ไม่มีลุมมุมไม่มีเหลี่ยมไม่มีคู
Không có góc, không có cạnh, không có cạnh,
ไม่มี ขั้นไม่มีตอน
không có bước, không có đoạn.
ล้างหมดสลายหมดทุกขั้นทุกตอน
Giải thể hết mọi bước mọi đoạn.
มีขั้นก็เพราะมีอุปทานมีตอนก็เพราะมีอุปทาน
Có bước là bởi vì có ảo tưởng dính mắc, có đoạn là bởi vì có ảo tưởng dính mắc.
เรียกว่ายังเป็นเรื่องของทุกกริยาอ ยู
Gọi là vẫn đang còn là chuyện của hành vi khổ.
่ ขั้นตอนเยอะก็เรียกว่าทุกกริยาเยอะ
Bước đoạn nhiều gọi là hành vi khổ nhiều.
พร้อมกันเลยนั่นแหละจนมันไหม้ไปกันเองจนมัน
Đồng thời luôn
ไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเอ
cho đến khi nó không cả không cả không không tự nó,
ง จนมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองนะ ลูกทุกสิ่ง
cho đến khi nó không lấy cả lấy cả không lấy, tự nó đồng thời mọi thứ.
ทุกอย่าง หมด หลงส่วนตัวหมดหลงส่วน รวมหมดตัณหาส่วนรวม
Hết ảo tưởng cá nhân,
หมดตัณหา
hết ảo tưởng tập thể,
ส่วนตัว
hết tham ái cá nhân, hết tham ái tập thể.
มันจะได้หมดทั้งอุปทานส่วนตัวหมดทั้งอุปทานส่วนรวม
Thế thì hết ảo tưởng dính mắc cá nhân, hết ảo tưởng dính mắc tập thể.
ส่วนรวมมันก็หลงแบบส่วนรวมส่วน ตัวมันก็หลง
Tập thể ảo tưởng theo kiểu tập
แบบส่วนตัว
cá nhân thì ảo tưởng thì ảo tưởng theo kiểu cá nhân.
ที่มันเป็นสังคมขึ้นมาได้ก็เพราะ มันเนื่องด้วยความ
Và nó trở thành xã hội được là bởi vì nó đến từ ảo tưởng,
หลงลูก หลงตัณหาหลงอุปทานหลงติดหลงยึด
ảo tưởng tham ái, ảo tưởng dính ảo tưởng mắc
จากน้อยมันก็มากขึ้น
nó
จนกลายเป็นสังคมแห่งอุปทานขึ้น มาสังคม
trở thành cộng đồng của ảo tưởng dính mắc,
แห่ง ตัณหาขึ้นมาสังคมแห่งโมหะขึ้นมา
trở thành xã hội của tham ái lên, trở thành xã hội của ảo tưởng dính mắc lên.
จากหนึ่งเป็นสองหนึ่งไม่สลายหนึ่งตัวเริ่ม ไม่ยุติตัวเริ่ม
Từ một thành hai, một không giải thể một, cái bắt đầu không giải thể cái bắt đầu,
ตัวเริ่ม กลายเป็นงอกเงย แตกกิ่งก้านสาขาจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม
rồi trở thành cành nhánh, từ một thành hai,
สามเป็นสี่สี่เป็น ห้าทวีคูณไปเรื่อย
thành ba, thành dòng, thành giống, thành tiếp mãi.
จากที่หนึ่งหลงหนึ่งจากที่หนึ่งเอาหนึ่งจาก ที่หนึ่งคือตัณหาในหนึ่ง
Từ cái một ảo tưởng một, từ một lấy một, từ một tham ái trong một.
หนึ่งไม่ สลายหนึ่งเองตัวเริ่มไม่สลายตัว เริ่มเองมัน
Cái bắt đầu không giải thể không cái bắt đầu,
ก็ แตกกิ่งก้านสาขาในตัวก่อเกิดกำเนิดไปเรื่อย
rồi nó trở thành cành nhánh trong cái sự nảy sinh lên.
ฉะนั้นทุกอย่างมันก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาดั้งเดิมแท
Vì thế mọi thứ từ không lấy cả lấy cả không lấy.
้ ที่มันไม่มีแม้กระทั่งความเป็นดั้งเดิมแท้เอง
Nguyên gốc ban đầu nó không có ngay cả chính sự là nguyên gốc ban đầu.
ฉะนั้นเมื่อไม่มีก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ มี
Thế khi mà không có thì hãy không có cả có cả không có.
อย่าไม่มีซะจนมีในไม่มี
Đừng không có cho đến khi có trong không có.
ฉะนั้นเมื่อไม่มีก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ม
Vì thế khi mà không có thì hãy Không có cả có cả không có.
ี จนมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปกันเอง เลย
Cho đến khi nó không có cả có cả không có tự nó.
อย่าไม่มีซะจนมีในไม่มี
Đừng không có cho đến khi có trong có.
แม้แต่ไม่มีก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Ngay cả không có thì cũng không có, ngay cả chính cái không có.
อย่ามัวแต่หลงไม่มี แม้แต่ไม่มีมัน
Đừng ám ảnh ảo tưởng không có.
ก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Nếu không có thì hãy không có, ngay cả chính cái không có.
จนมันไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลย ทุก สิ่งทุกอย่าง
Cho đến khi nó không cả không cả không không tự nó mọi thứ.
ไม่มีทั้งผู้ตัดไม่มีทั้งผู้ไม่ตัด
Không có cả người cắt, không có cả người không cắt.
ไม่มีทั้งผู้ว่างไม่มีทั้งผู้ไม่ว่าง
Không có cả người chống không, không có cả người không chống không.
ก็จะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้าง กันไป
Nó sẽ trở thành vắng dấu vết rửa,
ว่างล้างกันไป
dập tắt rửa đi.
จนมันไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเอ ง
Cho đến khi nó không cả không cả không không tự nó.
แล้วมันจะเสถียรกันหมดเลย เรียกว่าพร้อมกันเลย
Rồi nó sẽ cân bằng đồng thời luôn.
ในระหว่างที่ไปคอยไหม้ ยังไงมันก็ไม่พร้อมกัน
Trong cái giai đoạn mà đi cố không, nó không đồng.
หรอกเพราะมันมีตัวจำกัดในการไหม้ อยู่
Nó vẫn đang còn hạn chế trong sự không.
แต่ถ้าเมื่อไรมันไหม้กันไปเองไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่
Nhưng khi nào
ไหม้ไปกันเองนั่นแหละ
mà tự không, không cả không cả không không tự nó,
ไม่มีผู้ไหม้นั่นแหละมันจะพร้อม กัน
không có người không, như thế thì nó sẽ đồng thời.
พร้อมกันแบบไม่ใช่อะไรในพร้อม มันจะพร้อมกัน
Nó đồng thời theo cách không phải cái gì trong đồng thời.
ไปเอง มันจะเสถียรกันไปเองทั้งหมด
Nó sẽ tự cân bằng nhau hết.
ทิศไหนมันก็ไม่ติดทิศนั้นแล้ว ทิศไหนมันก็ไม่
Phương nào thì cũng không dính phương đó,
ได้ห่วงทิศนั้นแล้วหรอกมันก็
hướng nào cũng không dính hướng đó rồi.
มันไม่ใช่การเอาซ้อนทิศอยู่ แล้วมันก็ล้าง
Nó không phải là sự lấy chồng một phương hướng nữa.
ไป ไล่ล่องรอยล้างไปดับ ล้างไปว่างล้างไปทุกทิศทุกทาง
Vắng dấu vết rửa đi, dập tắt rửa trống không rửa đi mọi thứ.
ทิศไหนมันก็ไม่ติดทิศอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ เอาซ้อนทิศ
Phương nào cũng không dính phương nữa.
จนมันไหม้กันไปเองเลย ลูกทั้งไหม้ทั้งไม่
Cho đến khi nó tự không cả không cả không không mọi thứ.
ไหม้ทุกอย่าง ไร้ร่องรอยล้างดับ ล้าง ไร้ร่องรอยล้างกัน
Gắn dấu vết rửa, dập tắt rửa, chấm không rửa mọi.
ตลอด จนมันไหม้กันไปเองเลย ลูกทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Cho đến khi nó tự không, cả không cả không không.
จนมันไม่เอากันไป เอง เลยลูกทั้งเอา
Cho đến khi nó tự không lấy, cả lấy cả không lấy.
ทั้งไม่เอา แล้วมหากรุณาก็คือทุกอย่างเรียกว่า มหาดำริก็
Và đại từ bi nghĩa là mọi
ดำริไป
hãy tác ý lên
ทุกอย่าง
mọi thứ.
ก็แค่ดำริไป
Chỉ mỗi tác ý lên thì
มันไม่มีอะไรเยอะมหากรุณาเนี่ย ก็แค่ดำริ
nó không có gì nhiều, đại từ bi.
ไป ก็จากไม่มีมันทั้งมีทั้ง ไม่มีนี่แหละก็แค่ดำริไปทุก
Từ không có cả có cả không có,
อย่าง
hãy tác ý lên mọi thứ,
จะไปด้วยกันทุกอย่าง
đi cùng nhau mọi thứ.
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีมันก็ล้างกัน ไปว่างล้าง
Không có cả có cả không có thì nó sẽ tự trở thành chấm không vừa dập tắt.
กันไปเอง มันไม่ได้มีเยอะ
Nó không có nhiều.
มีเยอะนั่นมันใช้กรรมโปรดสัตว์
Nó có nhiều là bởi vì sử dụng nghiệp tế độ chúng sinh,
ใช้ตัณหาโปรดใช้อุปทาน โปรดไอ้อย่าง
tham ái tế độ, sử dụng ảo tưởng tính mất.
นี้เขาเรียกว่าสัตว์โปรดสัตว์
Đấy không gọi là tế độ chúng sinh.
มันไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้โปรด สัตว์ นั่นสัตว์โปรด
Đó không phải là cốt tủy giác ngộ tế độ chúng sinh.
สัตว์ เนื้อเนื้อหาตรัสรู้โปรดมันไม่มีอะไรเยอะ
Cốt tủy giác ngộ tế độ thì nó không có
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีนี่แหละแต่ ว่าไปด้วยกัน
nó không có ngay cả chính cái không có, nhưng đi cùng nhau.
กับสรรพสิ่ง มันไม่มีมันกระทั่งมันไม่มีทั้งมีทั้ง ไม่มีนี่แหละแต่มัน
Nó không có cả có cả không có,
ก็ไปด้วยกันทุกอย่าง
nhưng đi cùng nhau mọi thứ.
อย่างเนี้ยมันก็ว่างล้างกัน ไปไร้ ร่องรอยล้างกันไป
Như này nó thành chấm không rửa, dập tắt rửa.
อันนี้เนื้อหาอันนี้เรียกว่าเนื้อหาตรัสรู้โปรด
Ở đây
สัตว์
gọi là cốt tủy giác ngộ tế độ.
มหากรุณาจากเนื้อหาตรัสรู้ โปรด
Đại từ bi từ cốt tủy giác ngộ tế độ,
ไม่ใช่สัตว์โปรดสัตว์
không phải chúng sinh tế độ chúng sinh.
จนมันไหม้กันไปเองเลยลูก ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Cho đến khi nó tự không cả không cả
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
không cả không cả không không.
มันจะได้หมดตัวเบียดเบียน
Hết cái hận
หมดตัวพยาบาทหมดตัวอาฆาต
hết cái thù hận, hết cái sân hận,
หมดทั้งตัวคติหมดทั้งตัวอคติ
hết cả cái tà kiến, hết cả cái định kiến.
อ้าวหมดเวรหมดกรรมนะทุกสิ่งอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ